ความรักค่ะความรักวันนี้ราศีไหนฮอตความรักดีดูนะ ราศีมกรความรักดีนะคะสำหรับวันนี้โดยเฉพาะคนเกิดวันเสาร์ราศีมกรความรักดีเป็น2เด้งนะคะถ้าราศีมกรอย่างเดียวได้1เด้งนะ เอ้าความรักดีเรื่องอะไรความรักดีเรื่องอะไร ฮู้ได้ไพ่ Wheel of Fortune อีกแล้วต้องบอกว่าความรักเป็นไปในทิศทางก้าวหน้าคนที่เป็นคนโสดสนใจใครไปสานสัมพันธ์ส่วนคนที่ดูใจกันอยู่ อัปเดตสถานะเพิ่มเป็นแฟนได้แล้วสำหรับคนที่มีครอบครัวความรักดีขึ้นพร้อมจะสร้างบ้านนะตั้งหลักปักฐานได้คนที่แต่งงานมีอะไรพร้อมแล้วอาจจะได้บ้านใหม่ที่ดินใหม่นะคะ